สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านทุกท่านนะครับ คืนนี้ก็เจอกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านครับ อยู่กับตัวผมเองมาร์คไทบ้านครับ
ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน
ทุกท่านครับวันนี้ผมก็ได้ เริ่มลงมือทำฟาร์มของผมแล้วนะครับ ก็ได้เริ่มลงมือแล้ววันนี้
เขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณคู่เมืองคู่บ้านสืบสานกันต่อไป
ทำเป็นที่แน่นอนครับ เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าไม่เริ่มทำวันนี้ก็คงไม่มีแน่นอนนะครับผมก็
เสียงเล็กใหญ่แบบไหนที่ชื่นชมชอบน้ำเสียงคารม
ได้ เลิกทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ออกจากงานแล้วนะครับ
เอาที่สบายใจ นกเสียงดีเมียเสียงดังก็ไม่ไหวนกไม่ขันวันใดเมียก็บ่นกันทุกที
ก็มีหลายสาเหตุหลาย ปัจจัยที่จำเป็นนะครับผมก็เลย ตัดสินใจว่า ออกมาดีกว่านะครับ เพราะว่าขอหยุดบ่อยๆก็เกรงใจนะครับ ผมก็จะเรียนหนังสือ ต่อด้วยนะครับ ก็จะอ่านหนังสือพยายามสอบให้มันได้นะครับ แล้วผมก็จะทำคลิปลง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็อยากมีฟาร์ม
นำสองกุ๊กสามกุ๊กมาประชันบางก็ชอบนิวตันขยันคู่ที่ดี
เล็กๆเป็นของตัวเองนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ เด็กอายุสิบเก้า คนหนึ่งจะทำได้นะครับ เดี๋ยวพาไปเดิน ชมรอบๆกันเลยนะครับ
สองกุ๊กผู้อ่าน
ว่าวันนี้ทำไปได้ถึงไหนยังไงแล้วนะครับ
ว่าตอนนี
ก็ทำคนเดียวครับไม่มีใครช่วยก็
้ ตำรามีแต่ก่อนมา
ไม่เป็นไรนะครับ ตัวคนเดียวก็ไม่เป็นไรครับไปดูเลยครับ
นักล่าก็ชอบต่อนกเสียง
ก็นี้นะครับทุกท่าน
นักเลี้ยงหานกตามตำรา
เริ่มแรกคือผม ได้ตัดกอไผ่นะครับ
นกแบบไหนที่ถูกใจภรรยา
ซึ่งมันพันสายไฟนะครับ ก็เป็นอันตรายนะครับทุกท่าน
เขาบอกว่านกขยันที่ขัน
แล้วผมก็ได้วางแผนวางโครงสร้างว่า
นกเขา ต้องขันนาน
จะทำ จะ
อยู่บ้าน
ใช้กรงผสมนี่นะครับ
นกขยัน
ตั้งไว้ยาวไปข้างหลังนะครับ
เมียว่าดี ขันทีที
ก็ได้ ถางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็เข้าทา
ก็เป็นป่ารก ส่วนกอไผ่ก็ตัดหมดแล้วนะครับ ทำคนเดียวนะครับ เท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้นะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดแหละครับ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ได้หยุดทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะลองสู้ชีวิตในแบบที่ผมชอบดูนะครับ
กรงนกสวยร่ำรวยดังวิมานหันไปมองดูบ้านไม่สนใจราคา
ก็นี่นะครับ วันวันนี้ยังได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยนะครับก็
ไม้พยุงงาช้างเขาควายหามาทำกันได้
ได้เท่านี้ได้เวิร์งเล็กๆก็
ทั้งพเนียดกรงป่า
ไม่เป็นไรนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้
ผ้าลายไทยคลุมกลงสวยนักหนาแต่ผ้าถุงภรรยาเขาขาดบันดาลใจ
ย้ายกรง มาตั้ง บริเวณนี้แล้วนะครับ ข้างหลังก็ค่อยๆทำไปวันละนิดนะครับ ถางไปวันละนิด
ต้องลีลา
นี่นะครับ
นกป่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ใจ
ผมก็จะทำ YouTube ต่อต่อไปทุกวันนะครับ
ไม่รักฟังจะมีภัย
ท่านใดอยากชมคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับทีนี้เพราะว่าผม
พวกสัตว์ใหญ่ก็จ้องจะจับกิน
ออกจากงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นครัว เจ้าดอลลาร์ก็อยู่ในนี่ ห้องน้ำครับ บ่อหลังบ้านแล้วก็ นี่นะครับ เป็นที่ตั้ง กรงผสมนะครับ ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นราวห้อยนกนะครับ ผมก็ได้ทำไว้ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ข้างหน้าก็ เป็น ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าบ้านอีกทางหนึ่ง
จะต่อบ่วงต่อพาเนียดต่อยางไม่อยากถอยต่อน้องนางให้มันไม่สนใจ
นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้ก็ยังได้ไม่เยอะนะครับ แต่ก็อยากให้รู้ว่าเริ่มทำแล้วนะครับ พงพิสุทธิ์ฟาร์มครับมีจริงแน่นอน
รักนกมันก็แค่พลัดฝน
พ่อพันธุ์ก็มีสายดิ้นสายพเนียดนะครับ
รักคนบางครั้ง ก็ผลัดใจ
นี่แหละครับ
นกหลุดกรงยังมีทางเอากลับ
ก็จะค่อยๆถางไปวันละนิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่าน
รักสุดใจอยากจะได้เอากลับ
ก็ให้ชมประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
ต้องรู้
อัปเดตใหม่นะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับ ก็มีเปล
ต้องรู้ทาง
ไว้ผูกนอนชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็พักเหนื่อยด้วย
ขันคูอยู่ชาย
ทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับ ก็จะไม่
หนาต้องขยันขัน
ไม่รีบนะครับทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเดียวมันก็ยากอยู่นะครับ พรุ่งนี้จะได้เก็บของออก แล้วก็เหยียบกรงไปนะครับ
ต้องขัน
จะได้เตรียมนกเข้าเทียบคู่กันแล้วนะครับ
บางตัวชอบ
ทีนี้จะได้ถ่ายพ่อแม่พันธุ์แต่ละตัวให้ดูนะครับ
เดือนไม่ค่อยคัน
ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ
มันยังไง
จนกว่าจะเสร็จนะครับ แล้วตอนเช้าก็จะ
ต้องลีลา
ใช้เวลานี้
นกป่า
ออกทำคลิปต่อนกด้วยนะครับ เจ้าคำแพงเจ้าดอลล่า เจ้าคลิกอยู่กับผมอยากชมตัวไหนก็คอมเมนต์มานะครับ
ไม่ระวังจะ พวกสัตว์ใหญ่คอยจ้องจะจับกินเย้
เดี๋ยวจัดให้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มเล็กๆของมาร์คไทบ้านนะครับ ชื่อว่าพงพิสุทธิ์ฟาร์มนะครับ ก็อยู่ติดกับบ้านนะครับ เปิดหน้าต่างออกมาก็เห็นนะครับ นี่หน้าต่าง เปิดออกมาก็จะเห็นฟาร์มอยู่ทางนี้นะครับ เป็นกรงผสม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทุกท่าน ไม่ได้รีบ ไม่ได้ร้อนอะไร อันนี้ก็เป็นล็อกผสมนะครับ แรกๆก็ใช้กรงผสมล็อกผสมแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ถ้ากิจการไปได้ดี มียอดสั่งจองลูกนกเพิ่ม เราก็จะหาพ่อหาแม่หลิวตันมา เพิ่มเทพนมมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าพ่อแม่พันธุ์ก็มี สายต่อดิน สายต่อพะเนียด นกมงคล สามกุก เทพนมนะครับ ตอนนี้มีแค่นี้นะครับทุกท่าน อยากได้แบบไหนเดี๋ยวผมก็จะจัดมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีครบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพงพิสุทธิ์ฟาร์มของผมด้วยนะครับ ผมก็สร้างมาด้วยความภูมิใจของผมนะครับ เหมือน YouTube นะครับ ผมก็สร้างเอง ก็มีแต่คนดูถูกผมนะครับ ตอนแรกๆก็มีคนบอกว่า แค่ YouTube ใครๆก็ทำได้นะครับ ผมก็เลยตอบกลับไปว่า ใครๆก็ทำได้ งั้นลองทำให้ผมดูหน่อย ก็ยังไม่มีใครทำสักคนนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำเต็มที่ครับ มาไทยบ้านครับ พงพิสุทธิ์ฟาร์ม สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาร์คไทบ้าน พงพิสุทธิ์ฟาร์ม ได้ทำคลิปลง YouTube ต่อไปนะครับ สำหรับใครอยากชมคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวมาร์คไทบ้านจัดให้ครับ คลิปทำฟาร์มก็จะมารีวิวให้ดูทุกวันนะครับ ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ